สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ฝนตกไม่ได้เข้าสวนหลายวัน มา เดี๋ยวจะไปสำรวจสวนเนี่ย หลังฝนตกแดดออก เดี๋ยวมันก็จะตกมาอีก ดูดอกไม้ยาย ล้มระเนระนาดหมดเลย แดดออก เดี๋ยวจะวิ่งเข้าสวนหน่อยหนึ่ง ดอกบัว สวยไหม ดอกชบา สีม่วง ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้แหละในสวนยาย อันนี้ปีหน้ายายจะปลูกให้มันชิดกันกว่านี้หน่อย มันสูงเนาะ มันหัก นี่ที่เหลือยายมาปลูกตรงนี้นี่ ก็ <laughs> หญ้าขึ้นเต็ม ดูมะเขือยาย ยายแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ท้อใจ <laughs> เลยไม่ค่อยได้สนใจแล้ว ฝนมันตกเยอะ ขนาดปลูกในกระถางมันยังแบบ ไอ้นั่นเลยอะ เนาะ เนี่ยดูดิ เลยท้อเลย โอ้ย นี่ถั่ว เดี๋ยวยายจะมาเก็บถั่วแล้วนี่ ถั่วเวียดนาม ถั่วก็แช่ไว้ตั้งเยอะเลย พริกยาย โอ้ย โอ้ เดี๋ยวมาเก็บถั่ว เฮ้ย นี่ไง ไม่ใช่ว่าตัวทากินแล้วบ่ นี่ นั่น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  ทากินแล้ว เก็บเอาเมล็ดมันไว้ ได้เมล็ดหน่อยก็ยังดี นี่ โอ้ย นี่อยากกินเด้เพื่อนๆ มาเก็บสักอันหนึ่งดิ อันอื่นยังไม่มาเลย เนี่ย ดูพริกยาย ยังไม่เคยปลูกพริกได้งามขนาดนี้ แต่ว่าดก ดกอยู่ พริกอะดกอยู่ ดกทุกปี นี่ล้มระเนระนาดเลย แบบปีนี้น่าจะได้ปุ๋ยเยอะ อันนี้มันค่อยฟื้นแล้วนะเนี่ย เนี่ย มะเขือน่ะ เนี่ยค่อยมาตัดใบออกอีก โอ้ แมงลัก โอ้ กะเพรา เนี่ยมาถอนหญ้าเนี่ย โอ้ย เหนียว ไม่เหมือนตรงนั้นที่ยาย ที่วันนั้นน่ะ โอ้ย สนุกสนุกที่ยายมาถอนหอมวันนั้นจำได้ไหมเนี่ย มาถอนหอมแล้วยายก็ขุดดินน่ะ โอ้ย แบบ ดินบ้านยายมันไม่ใช่ดินทราย มันเหนียว ฝนตกมามันขัง เห็นไหม ถึงให้มะเขือมัน เนี่ย น้ำมันขังอยู่นี่ เห็นไหม มันไม่ใช่ดินทราย โอ้ย นี่อะไรเนี่ย ยายเอาอันนั้นมาโรยๆ ไว้ มะเขือ ไอ้นั่น มะเขือ ผักชีมาโรยไว้ยังไม่เห็นขึ้นเลย แรดิชเนี่ย เมล็ดแรดิชเหลือก็มาโรยๆ ทิ้งไว้ ในสวนมันแฉะเกิน ทำไม่ได้หรอกเนาะ เดี๋ยวจะมาถอนหญ้าแถวๆ นี้ เอาไปให้กระต่ายให้ไก่ ผักบุ้ง เดี๋ยวตัดให้มันขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่อีกให้มันสวยๆ โอ้ย ลืมเก็บเมล็ดถั่วลันเตาเพื่อนๆ เอ้ย ใช่ตัวทากมากินของยาย โอ้ย ลืมเก็บ เดี๋ยวจะเอามาตัดออกแล้วแหละยอด เนี่ย ยอดไอ้เอาไว้มันก็จะตัดก็เสียดาย แต่ข้างบ้านเขาตัดแต่มันจะใหญ่เนาะ เนี่ย จริงๆ เขาไว้แค่สี่ห้าอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ห้า อันนี้ก็ตัดแล้วนี่ เนาะ ยายยังไม่ได้ตัดเลย เสียดายเนาะ จะตัดออกมันก็ไปอีก แต่ที่จริงก็เอาไว้มันก็ไม่สุกให้ได้กินหรอก หน้าหนาวมาก่อน ถ้าเราตัดข้างบนแล้วมันก็ข้างล่างมันก็จะแบบ นี่แตกแล้วนี่ ถ้าเราตัดข้างบนข้างล่างมันก็จะแบบ เขาเรียกอะไร มีแรงอะ ลูกมันจะได้ใหญ่เนาะ นี่ โอ้ย ไม่ได้เข้าสวนมาหลายวันแล้วนี่ ดูดิ มะเขือเทศ ไม่ได้ผูกเลยนี่ หญ้าขึ้นเต็มอีกแล้ว ผลไม้ก็เป็นยังไงไม่รู้ ไม่ได้เดินไปดูเลย เดินไปดูไหม แดดออก <laughs> แดดออก แต่ว่ามันเปียกไปหมดเลยเนาะ หนาวด้วยนะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศหนาว โอ้ สูงสุด 21 องศานะเนี่ยเพื่อนๆ อาทิตย์ทั้งอาทิตย์เลย อุ้ย ข้าวโพดยาย ข้าวโพดยาย เป็นไงมั่งนี่ โอ้ย เนี่ย อันเนี้ย อันนี้มันลีบ มันมีหรือฝักได้อยู่ โอ้ย ไม่สวยเลย ไม่เต็มเลย นี่ไง ยายเลยแอบเอาไว้อันหนึ่ง ไม่มีฝักเลย เห็นไหม เนี่ย แอบเอาไว้นี่ นี่ เดี๋ยวหักไปให้กระต่ายละ ที่ว่ามันมีหลายอันนะ ยายแอบเอาไว้ ลองดูเฉยๆ เนาะ ถั่วก็เยอะเกินเลย ไปเก็บแล้วนี่ แก่แล้ว ปล่อยไว้งี้แหละ ให้มันแก่ เดี๋ยวจะเก็บเอาเมล็ดมัน ไม่เป็นไร นี่ไง วันก่อนเก็บเล็กๆ นี่ดูสิ มันยาว นี่ เห็นไหม เอาเมล็ดมัน เดี๋ยวต้องมาเก็บนี่ อันนี้เยอะแยะเลยนี่ ถั่วเวียดนามนี่ ถั่วเวียดนามก็ยาวดีนะนี่ ดกมากเลย ตัดใบออกไม่รู้กี่รอบแล้วนี่ เดี๋ยวจะมาตัดอีกแล้ว นี่กำลังสวยเลย เอาเมล็ดมันไปทำข้าวเหนียวถั่วดำเนอะ เดี๋ยวค่อยมาตัดใบออกอีกนี่ เยอะ ถั่วเวียดนามนี่ อันนี้ไทย ไทยอันนี้ยังไม่เห็นออกลูกเลย ยายจะเก็บพันธุ์ตัวนี้ไว้นี่ โอ้ย นี่ดูมันเจอหนาว ไปดูในบ้านผัก นี่เห็นพริกอยากกินไส้กรอก ทอดไส้กรอกกินบ่ เห็นพริก นี่นี่นี่ ดู นี่ ใหญ่แล้ว <laughs> พริกปีนี้โอ้สุดยอด โอ้ย อันนี้พันธุ์อะไรล่ะเนี่ย เฮ้ย เพื่อนๆ เพิ่งเห็น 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 มิน่าละใบมันแตกต่าง มองมาจากทางนี้นี่ มองมาจากตรงนี้ นู่น นู่น อุ้ย ได้มาพันหนึ่ง นึกว่าจะไม่ได้พันธุ์แล้วนี่ นู่น ดีนะที่ได้มา เดี๋ยวยายจะไป มันไม่เผ็ด อันนี้มันไม่เผ็ดนะ พริกนี้ไม่เผ็ด นี่ เหมือนพริกหยวกเลย เดี๋ยวจะเก็บพันธุ์ไว้ มิน่าละใบแตกต่างกันไป ไอ้เนี้ยพริกมาลัยให้มายายมันพันธุ์เดียวกันหมดเลยนะ พริกชี้ฟ้าเนอะ พันธุ์เดียวกันหมด เออ นี่ ได้มาอันหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่ง พันธุ์ผสม ส่วนอันนี้พริกทอดสเปนนี่ พริกทอดสเปน ด้านโน้นไม่สวยเลยนี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย นี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยตั้งแต่ปลูกขุดๆ ถม เดี๋ยวไปหาปุ๋ยมากลบๆ หน่อยสิเนี่ย ไม่ได้ใส่ โอ้ย เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปไว้ข้างหน้าก่อน เดี๋ยวลืมอีก ในบ้านผักเป็นยังไง โอ้ ไม่ได้รดน้ำเลยแห้ง เนี่ยแหละ บ้านผักก็อย่างนี้แหละ ไปไหนไม่ได้ต้องรดน้ำ อันนี้น่าเสียดายเลยนี่ ตัวทากกิน นี่ ก็เยอะอยู่นะนี่ โอ้ย อันนี้ดู สวยมากเลยอ่ะ มะระก็เยอะแล้วได้นี่ อันนี้เอาไว้เอาพันธุ์อันหนึ่งเนาะ โตแล้ว มะระ มะระ มะระนี่ นี่ ไปเพื่อนๆ ยายขอรดน้ำผักก่อน เดี๋ยวจะคิดเมนูก่อน ยังไม่รู้ว่ากินอะไร แต่เดินมาเจอแล้วก็เดี๋ยวคิดออกเองแหละ เดี๋ยวเก็บไว้แล้ว แค่นี้ก็เก็บได้แล้วนี่ ถั่วไปตากแห้งไว้